ฟังไว้ก่อนนะ เด็กปกติคนหนึ่งแต่เป็นเด็กที่ว่าโดนเพื่อนท้า เฮ้ยมึงกล้าลองไหมเฮ้ยไม่กล้าลองหรอกแม่งป๊อตว่ะ เห็นไหมอังคารเกิดแล้วเพื่อต้องการเอาชนะหรือการต่อสู้แข่งขันหรือการท้าทายเห็นไหม แล้วสุดท้ายเป็นไงบ้างเวลาลองแล้วลองยาเสพติดหรือกินเหล้าแล้วเป็นไงบ้าง ความบ้า เริ่มตามมา มันต่างวาระในการใช้กันแต่ผลของมันให้คุณโทษต่างกันอยู่นะ ต่างกันในตอนวาระแรกแต่บทสรุปแล้วชีวิตแม่งจุนเท่ากัน ไอ้อย่างเงี้ย เมาเมาเมาแล้วรั่ว ถูกท้าทายแล้วเมา วาระมันจะต่างกันแต่สุดท้ายอังคารใกล้ราหูราหูใกล้อังคารด้วยความเป็นธาตุลมเหมือนกันดาวคู่นี้ที่พลเดียวกันคืออุบัติเหตุอุบัติเหตุการทะเลาะวิวาท คดีความ ดังนั้นดาวราหูกับดาวอังคารนะครับมันซ่อนรูปกันอยู่ มันเลยบ่งบอกถึงว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งและคดีความ ดังนั้นเห็นอังคารก็เหมือนเห็นราหูจำไว้นะและเห็นราหูก็ต้องเห็นอังคารเพราะทั้งสองดาวเนี้ยเป็นอารมณ์เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันแยกกันไม่ออกตัดกันไม่ได้มันอยู่ที่ว่าวาระใดอารมณ์ใครจะเด่น มันจึงมีประโยคอยู่ประโยคหนึ่งที่ว่า ไอเนี่ยแม่งกล้าอย่างบ้าๆเข้าใจยังไม่ใช่บ้าธรรมดาไม่กล้าธรรมดาครับมันต้องบ้าด้วยที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่พลิกแพลง ดังนั้นคุณสมบัติของดาวพี่ยาวโอเคแล้วนะ ดังนั้นนะครับเราจะลงลึกแต่เนี่ยมันเพิ่งพื้นฐานมากๆในการที่จะแค่ปรับคำว่าฐานรองรับว่าดีร้ายเป็นอย่างไรเท่านั้นเอง อ่ะ คราวนี้เปิดไปเปิดชีตไปอีกหนึ่งแผ่น ดาวดีหรือดาวเสีย ฟังไว้ก่อนนะ โชคเกิดหัวข้อว่ายังไงพี่เกดอ่านให้หน่อยครับไอ้คำว่าหัวข้อแรกถ้าเป็นดาวดี
อ่านพอ
ใช่ตรงนั้นแหละ
ถ้าดาวดวงใดตั้งอยู่ในภพธนัง ภพโภคา ภพกดุมภะ ภพสุภะ หรือภพลาภะ และยังตั้งอยู่บนฐานรองรับกำลังพระเคราะห์ที่ดีอีกด้วย เราจะถือว่าดาวดวงนั้นเป็นดาวที่ดีให้คุณ โดยไม่สนว่าดาวดวงนั้นเป็นดาวศุภเคราะห์หรือดาวบาปเคราะห์ดวงใดก็ตาม
อ่ะฟังไว้ก่อนนะ ถ้าฟังไว้ก่อนนะครับในภพทนังกดุมภะลาภะนึกออกใช่ไหมโภคาพวกนี้นึกออกใช่ไหมครับ มีดาวจะเป็นฟังไว้ก่อนไอ้โชคผิดเองขอโทษ แยกกลุ่มดาวก่อน กลุ่มดาวจะแยกเป็นสองประเภท ประเภทแรกบาปพระเคราะห์กับสุภเคราะห์ สุภเคราะห์มีดาวอะไรดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวศุกร์ อันนี้เราเรียกว่ากลุ่มดาวสุภเคราะห์ ให้คุณแสดงถึงแสดงออกในความดีงามและนุ่มนวล บ่งบอกถึงอารมณ์ความเป็นผู้หญิง ความละเอียดอ่อน สอง สี่ ห้า หก นี่คือดาวสุภเคราะห์ โดยมีดาวพฤหัสครองตำแหน่งราชา หัวหน้าของดาวสุภเคราะห์ ต่อไปเป็นดาวบาปพระเคราะห์ หรือดาวบาปเคราะห์ก็แล้วแต่ ดาวบาปคือดาวอาทิตย์ อังคาร เสาร์ ราหู หนึ่งสามเจ็ดเก้า เอ้ย หนึ่งสามเจ็ดแปด ขอโทษ ขอโทษ โชคผิด โชคผิด หนึ่งสามเจ็ดแปด เราเรียกว่าดาวที่เป็นดาวบาป ให้ความเข้มแข็งรุนแรงรวดเร็วฉับพลัน แสดงถึงความเป็นเพศชาย ดาวสุภเคราะห์แสดงถึงความนุ่มนวลค่อยๆละเมียดละไม แต่ดาวบาปให้ความฉับพลันรวดเร็ว แต่มีดาวบาปดวงเดียว ความรวดเร็วที่เกิดแต่ส่งผลอย่างยืดเยื้อคือดาวเสาร์ นึกออกไหมครับ สมมุติรถชนตุ้ม เรื่องราวยังไม่จบนะ ตกลงไม่ได้ต้องไปศาลไปโรงพักกันอีก อุบัติอุบัติเหตุนั้นทำให้เกิดการบาดเจ็บขาหักอีกเป็นไงบ้าง รักษาตัวอีกนาน
รักษาพยาบาล
เห็นไหม ให้ผลรวดเร็ว แต่ไม่ได้แปลว่าจบเร็ว แต่ดาวอาทิตย์ดาวอังคาร ดาวราหู ให้ผลรวดเร็ว มีโอกาสจบเร็ว เมื่อเรารู้กลุ่มดาวทั้งสองกลุ่มนี้แล้ว ฟังไว้ก่อนเลยนะ
แล้วในบาปเขาใครเป็นพระราชา
เสาร์กับราหูเถียงกันว่าใครจะครองอำนาจ เสาร์กับราหูซึ่งเป็นคู่มิตรกันเป็นเพื่อนกันก็จริงนะ
ไม่มีใครยอมใคร
แต่ไม่มีใครยอมใคร แต่ตามตำราโบราณเขาให้ดาวเสาร์ครองตำแหน่งราชาบาปเคราะห์ ราหูเป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ แต่ในความหมายของโชคเอง โชคถือว่าดาวอังคาร ในความหมายของโชคเองนะโชคถือว่าดาวอังคารเพราะอะไรรู้ไหมราหูเป็นเด็กปล่อยยา หน้าปากซอยหรือในซอย ดาวเสาร์เป็นดาวที่เป็นเพื่อนราหูนะครับรับของมาให้ให้ราหูไปปล่อยทีเพื่อกินหัวคิว แต่มาเฟีย backup หรือคนมีสีเป็นดาวอะไร
ค่ะ
ดาวอังคารแสงดาวอังคารนะครับชักใยเสาราหูให้ทำงาน พี่สังเกตไหม ราหูประเภทว่าตีหัวเข้าบ้านไม่ค่อยกล้า นึกออกใช่ไหมทำอะไรต่างๆนะครับประเภทที่ว่า ยืนหน้าบ้านเองแล้วด่าพ่อคนอื่นนะ แต่เวลาเขามาปุ๊บปิดประตูบ้าน ราหูจะเป็นอย่างนั้นนะ คือประเภทที่ว่า กล้ากับเด็กกล้ากับหมาตัวเล็กๆกล้ากับผู้หญิงกล้ากับคนแก่ นี่ราหูประเภทนี้ เพราะมันราหูจะจะมันจะบ้าในความลุ่มหลงมากกว่าไม่นักกินนักเที่ยว นักเลงปากดีแล้วก็นักรักที่ขยัน ทำงาน แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นเสาไม้เสาจะค่อนข้างนิ่ง ครองสิทธิ์ครองอำนาจครองฤทธิ์ได้เหนือกว่า แต่ถ้าเป็นอังคารต้นเหตุของอังคารนำมาให้เกิดเสาและราหู คำว่าต้นเหตุของอังคารหมายความว่าเพราะอังคารก่อเกิดซึ่งอิทธิพลอังคารเป็นดาวแห่งตำรวจทหารหรือคนมีสีด้วยนะ เผอิญว่าความหมายของโชคแหกข้อเพราะโชคเอาความเป็นจริงเพราะมาอธิบายเรื่องราวในความหมายที่จะเกิดได้ง่าย แต่อย่าลืม อังคารและราหู มันคืออารมณ์ภายในจำได้ไหม มันคืออารมณ์มันเป็นดาวแห่งธาตุลมมันคือแห่งแห่งความความรู้สึกความอยากความกล้าความบ้าบิ่นนึกออกไหมครับมันเป็นอารมณ์ที่กระตุ้นอยู่ภายใน แต่รู้ไหมเสาคืออะไรเสาคือการส่งผล ให้ความทุกข์ทรมานของอารมณ์ที่เกิด ใจจริงแล้วอยากจะอธิบายให้ละเอียดตรงที่ว่าพี่ครับฟังเอาไว้เลยว่า ดาวอาทิตย์มันคือโกรธใช่ไหม อังคารคือโมโห ใช่ไหมเอ่ย ราหูคือลุ่มหลงใช่ไหม สุดท้ายแล้วดาวทุกดวงจะตกผลึกในความหมายแค่ เสาร์ ความโกรธทำให้เป็นทุกข์ไหม ความโมโหทำให้เป็นทุกข์ไหม ความลุ่มหลงทำให้เป็นทุกข์ไหม ก้าวอีกขั้นหนึ่งได้ไหมสูงกว่านิดหนึ่งนะ คุณสมบัติของดาวทุกดวงในโลก มีแค่สองความหมาย ด้วยความเป็นดาวศุกร์และดาวเสาร์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกต คุณสมบัติดาวทั้งเก้าดวงนี้หรือสิบดวงแม้แต่มฤตยูก็แล้วแต่ จะรองรับด้วยความหมายสุดท้ายจะรองรับด้วยความหมายของดาวศุกร์หรือไม่ก็ดาวเสาร์ พี่เชอรี่ดาวที่แปลดาวแห่งยศศักดิ์ใช่ไหม ถ้าพี่ได้ยศได้ตำแหน่งอย่างที่พี่คาดหวังพี่เป็นสุขไหม แต่ถ้าพี่ผิดหวังกับมันล่ะพี่กลายเป็นทุกข์ ดาวจันทร์นึกออกไหมครับดาวจันทร์มันแปลว่า ความอ่อนหวานความสุนทรีความมีเสน่ห์หรือความประเภทที่ว่า มองจันทร์ให้มีคุณค่า เอาอย่างง่ายๆ ถ้ามีคนมาใส่ใจดูแลเราได้ดี เราสุขไหม สมมติเรากินข้าวไปร้านอาหารเนี่ยครับเด็กแม่งมันบริการอย่างโต๊ะนู้นไม่เมินมองโต๊ะเราเราเริ่มหงุดหงิดไหมเวลาสั่งยากอะไรยากหรือสั่งแล้วก็ยังมาผิดผิดถูกถูก เห็นไหมแต่ถ้าเด็กมาใส่ใจมารินน้ำแข็งมาบริการดีหรือถามอะไรต่างๆนึกออกไหมอยู่ตลอดเวลา ดาวจันทร์มันแปลว่าการบริการหรือการเอาใจใส่ เห็นไหมสุดท้ายถ้าถ้าได้รับการเอาใจใส่ที่ดีกลายเป็นสุขไหม แต่เวลาบกพร่องล่ะกลายเป็น ทุกข์ ดาวอังคาร คือความกล้าและความขยัน แต่ถ้าขยันแล้วทุ่มเทแล้วมันสำเร็จกลายเป็นสุขไหม แต่ถ้าขยันแล้วไม่ได้ผลอย่างที่คาดหวังก็กลายเป็นทุกข์ ดาวพุธโปรเจกต์ที่คิดไว้หลากหลายเอามาทำแล้วสำเร็จก็กลายเป็นสุข ความคิดที่หลากหลายแต่บางครั้งโปรเจกต์เอามาทำแล้วก็ล้มเหลวก็กลายเป็นทุกข์ พฤหัสเรียนเก่งใครๆชมก็สุข พฤหัสเรียนเรียนไปไม่เข้าใจสักทีกลายเป็นไม่เข้าใจมาก Silly fool ครับ ถ้าแปลออกมา เราเรียกว่าโง่มาลงมาโง่ก็กลายเป็น ทุกข์ ดาวศุกร์คือความรัก สมหวังกลายเป็นสุขไหม ผิดหวังกลายเป็นทุกข์ ดาวเสาร์ ในตัวมันก็มีสุขและทุกข์อยู่นะ ความเพียรความอดทนก่อเกิดซึ่งความสำเร็จก็กลายเป็นสุข แต่บางครั้งกูกูทำไม่ได้ อย่างที่คิดไปไม่ถึงอย่างที่ฝันก็กลายเป็นทุกข์วิตกกังวลเกินเหตุ ราหูได้เสพเป็นไงบ้างสุข แต่เวลาอดยาล่ะแล้วอยากไม่ได้เสพก็กลายเป็น ทุกข์ เห็นไหมเอ่ย ดาวทุกดวง สุดท้ายก็ตกผลึกด้วยแค่ความหมายของดาวศุกร์หรือดาวเสาร์ ดังนั้นนะครับชีวิตของมนุษย์เราฟังไว้ก่อนนะ ดาวทุกดวงที่โชคพูดมาเห็นไหม รองรับซึ่งทุกอารมณ์ของพวกพี่ทุกขณะจิตใช่ไหม อาทิตย์แปลว่าโกรธจันทร์แปลว่าหวั่นไหว ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง อังคารแปลว่าโมโห พุธคือความคิดที่มากมายหลายโปรเจกต์พฤหัสแปลว่าสติปัญญาเหตุผลที่ดี ศุกร์